ภาวนาหยังเกาะ
ภาวนาพุทโธเด้อพุทโธรักจิตรักใจ ดึงดูดจิตไปนิพพานน้ำเพิ่นเออดึงดูดจิตใจแล้วก็นึก พุทโธบริกรรม อาศัยขันบิดามารดา ผู้พาลงมาเกิด พบศาสนาที่สงบร่มเย็นในโลกนี้ คือธรรมพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันแล้วเออพระสมณะโคดมคนว่า
อืม อื
เออ
ม
นัก เมตตาบำเพ็ญกุศลถูกต้องที่สุด
อื ม
มันสร้างบารมีครบแล้วเพื่อก็
อืม
เออออกหาทางออกหาธรรมได้ทางออกแล้วเพิ่นประกาศศาสนาไปยากที่สุด
อืม อืม
แต่บ้านเฮามีหลวงปู่มั่นหลวงตาบัวหลวงปู่เสาก็ดี หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ทุกพระองค์นั่นแหละที่เพิ่นเชื่อกัน
อืม
เข้าป่าเข้าเขาเลยได้ทำมาโปรดพวกเราลูกหลานก็สืบทอดต่อกันมา พระจิตกับพระจิตสัมผัสกันก็มีแต่ความสุขเออถ้าจิตสัมผัสกิเลสแล้วก็เป็นจิตอันเดียวกันก็มีแต่ความสุขถ้าจิตเราอ่อนไปสัมผัสกิเลสเขาเลยไม่นานก็ฆ่าแกงกันขึ้นได้
อืม อืม
วุ่นวายกันเข้าไปเลยเพราะว่ากิเลสถ้ามันเกิดขึ้นเลย
อืม
ลูกได้มา หาพ่อหาแม่แล้วดับไม่อยู่เลย พ่อแม่ก็เป็นทุกข์มหันตทุกข์ได้ อืมถ้าพ่อแม่เชื่อใจกัน เชื่อตนเองก็ไม่ได้เกิดพร้อมกันไม่ได้ตายพร้อมกันเกิดต่างกันไม่ได้เจ้าทำบาป อืมค่อยก็ไม่เอานำก็จบ
อืม <laughs> ครับโอ้สา
อืมครับเอาแต่บุญเด้อพากันเอาแต่บุญพุทโธพุทโธ
สาธุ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 
ดีใจดีใจ